อะไรอะไรจะมาในพวกนี้
กราบสวัสดีพี่น้องปอปาเบิร์ดสุภูสุโคตยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบาทพี่น้องจ๋าเนาะ
แกงบ่นี่นะ
เมื่อเราไปกินนั่น
สาวนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านจ้าเพราะว่ามาวันเกิดอัน ร้านเอื้อยหักพี่น้อง
แล้วก็อันนี้แต่ข้างหลัง
ก็เลย เอื้อยเพิ่นซื้อเฮ็ดปวก
ล่างไว้เออ
นี่แต่จุ่มใหญ่ๆพี่น้องอื้อ สะอ่อนเลยลีลอ
หกเลย
เบิดนี้นะหกร้อยจ้ะสันว่าพอซื้อนะพี่น้อง
จ้า
หน้าตาจะเป็นจังใดก็มาเบิ่งนะคะเออ สภาพนั่งหน้าเท้าก็ บ่ค่อยอำนวยปานใดพี่น้องเอ้ยบ่เป๊ะ
เก็บมือมือได้นี่
อืม นี่
เบิ
กิน่นะฮะอยู่นี่
งพี่น้องปุ้ยสะอ่อนเด้บ้านเมืองเอ้ยผู้
นี่แหละฉันเป็น
มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
ฉันไปห้านะโห้ยนะกันนี้เรา
อืม
อยู่ลูก
เบิดนี่นะหกร้อยบาทจ้า
ได้เห็ดโปะหนึ่งได้นี่
เห็ดปวกพี่น้อง
เห็ดไข่นี่
เอาเห็ดไข่ก็มีบ่
ไทย ผู้ไทยเอิ้นเห็ดโปะ
ตับ
เห็ดตาบ
ลาวห้องอืม ลาวห้องอันนี้ เห็ดไข่
อืมพี่น้อง
ญี่ปุ่นก็เนาะ
เบิ่งแหน่ ย่างกว่าโปมือจ้า บุญวาสนาย่างป่าเบิดโคกก็บ่ได้กินพี่น้องเออได้มาซื้อกิน
เขาคือได้เนาะ
เขาคือไปหาในไสบ่
แล้วก็ได้เห็นอันนี้บ่ มาทางเขามันเป็นแล้วจะมีออกบ่
อืม
ออกสิออกคือกันเลย
ในบ้านนะยังไม่ได้ได้เลยเอ๊ะเมื่อนั้นได้ยังหัวละสิบดอก
อืมโอ้พี่น้อง ขาตั้งกล้องก็บ่ได้ถือมาพี่น้องเอ้ยให้ส้มเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย อืม สอนดีเขาไปหาในไสบ่เพิ่นย่างเลาะโคกเบิดมือเบิดเว้นก็บ่ได้จักดอกพี่น้องเอ้ยได้แต่เฮ็ดเพาะเท่าเท่า
เนี่ย เขาเอาน้ำโห้ยอันนี้นะโคกอันนี้นะโคกในบางดินนี่นี่ด้านนี่
อืม อ่า สอนดิพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ว้ายพี่ มายันมาขาดไปกินซิ
มาจากพี่น้องบริถือกันค่าตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีกว่าสอนดี
สบายดี
บนว่าดอกง่ายพี่น้อง แบบนี้กันเด้อ ล้างเอ้ย เดี๋ยวนะคะค่อยๆนะคะโทรศัพท์ เสเพมากเลย
มันเริ่มมีอะไร มันมีอะไรมาอันนี้ มา
บ่ได้ไปหาแต่ว่าได้ล้างเห็ดพี่น้องเอ้ยพุ่น หาใส่ได้ จะเข้าเจ้าไปหาในสนองไปบ้านเฮาผัดคือบ่ออกพวกนี้ ดอกง่ายอีหลีเลยพี่น้อง
อันนี้เอา
อืม แต่สิมีเสียงดนตรีกันเด้อพี่น้องเพราะว่างานวันเกิด อ่าร้านเอื้อยฮักพี่น้อง เลยมาซอยเวียกเพิ่นแต่พุ่นละพี่น้องเอ้ย ทำเมนูเป็ด อืมแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปจ้า ก็เลยมาถ่ายตอนเช้าอ่ะพี่น้องคันสิถ่ายก็เกรงใจข้าเจ้าเนาะ มาได้ขูดเห็ดนำกันนะจ๊ะครั้งแรกได้ก็เออ ครั้งแรกของปีนะพี่น้องที่ได้ขูดตีนเห็ดเยอะๆแบบสี
จะสักกันยานี่ได้เนาะ
เออ
หมู่เดียวอันนี้จังหมู่อันนี้อันนี้
เขาผัดไปหาในสามยูดอนบ่นี่นะ
นะทางโขกเขานี่แหละ
หรอ
มันดงมันอ้ออยู่แล้วเฮ้ยเขานี่ แต่ละ
คือว่าพ้นกับตกซ้ำกันกับบานาบะแบบบานาบะแบบคือบ่ออก หรือว่ามันมีแม่แรงบ่
เออ
แม่แรงบ่ทันได้ลงกรุงเทพบ่
มีแรงยังบ่ทันได้ไปเบิด
เออ แม่แรงบ่ทันได้ไปพี่น้องเอ้ยให้ปวกกับบ่ออกจ้าเออ
แม่แรงไปเนี่ยก็
ขาดแต่แม่แรง แม่แรงกระดำหน้าแหละจึงสิลงบ่สิพี่น้องไปกว่าวันไหน
มันบ่แม่นแม่แรงเด้อเด้อ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ฝนตก
ลงไปทำงานพี่น้องโอ้ยชีวิตเนาะ
ชีวิตกระเทยอาภัพ
ชีวิตกระเทยอาภัพมากค่ะขาดความรัก เออเนาะเพลงรถไฟแดงก็จะ ดังเติบอยู่ได้พี่น้องเออพญา YouTube จะจะมาตื่นก่อนนะพญา YouTube เอ้ย โอ้
อย่าว่า อย่าว่าบ่ผ่านลิขสิทธิ์อีกเด้อนี่
ลิขสิทธิ์มาใต้มาโหลดสนิทฉันจะลงไม่พี่น้อง จึงใช้กระยาบ่าวเอื้อ เขาบ่าวเอื้อเอื้ออันเจซีพี่น้องก็จะตุ๋ย สมมติไปหาเห็ดเพาะแต่ หกโมงพูนแล้ว
มื้อนี้
อืมนัดกันไว้แต่มื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิพากันไปหาเห็ดเพาะหาฝนตกพี่น้องฝนตกโทรศัพท์ก็ยังกระเซยโครกโซโครกอยู่ อืม เอามุมนี้เอาแล้วกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า บไดถือขาตั้งกล้องมาพี่น้องบังพวกเจ้าเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
มันก็จังแดง ก็จังว่าแดงนิดนึง
แม่ไม่เป็นน้ำจอ ทุลักทะเลมาพี่น้องคันบ่มีขาตั้งกล้องแล้วก็คือขาดขาไปขาด ขาดขาขาดมือพี่น้องเอ้ย สอนดีพี่น้อง หาใส่ได้อีกนี่นั่น เพิ่นว่าเข้ามาบัดเพิ่นไปนะ
ใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะ
แต่แต่เฮ็ดพอเจ้าเจ้า
นี่นะจูบนี่นะมึง
สอนนี้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องปองไป
ฝนกระตกบ่หยุดบ่หย่อนจ้าสู่ชีวิตแห้งในการถ่ายคลิปพี่น้อง เบิ่งกันเด้อหาแนวขังกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยนายดังไข่นะฟัง
ฮะ
ดังไข่ อันเล็กไข่มันอยู่นะเซล
อ่าเรื่องไข่วะ
เออ มันตัวจะดังไข่อัน
บุญปากนางพี่น้องมือนี้นั้น ไปกินแกงเห็ดปวก
เขียนแบบอันนี้ ประกระดำแล้วก็คมคมลำ
อันนั้น บ่ใส่บักพริกเด้อ
เนาะ
เฮ็ดมักล้อเอาเลยเรา อันเป็นกระเพาะ
เออ
มันเป็นกระเพาะมันกินบ่ได้เด้พี่น้อง เฮาบ่ได้ใส่หมักตำหมักพริกใส่พี่น้องเฮาสิใส่หมักล้อเอา เพราะว่ามีเอื้อเพิ่น อัน เป็นกระเพาะแพ้กระเพาะกินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง หรือว่าเฮาแยกเอาบ่
อืมนี่เอา
แยกเอาเนาะ สรุปก็คือแยกอะไรพี่น้องเนาะมันคือสะดวกสบาย
เขียงนี้ นี่เขียงนี้ มันจะโลหนึ่ง
กะไอ้ได้โล
สองโลสองสองสองโล
สองดอกนี่ก็ได้โลเลยพี่น้องเอ้ย ได้สู่ชีวิตแห้งในการถ่ายคลิปพี่น้องจังได้กับ ซอยเบิ่งนางเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาแต่ก็ได้ขูดตีนเฮ็ดก็มีแห้ง
ไปเรียกไข่อะตุ้ย
คนก็เป็นตกได้ตกแก่ได
ฝนน่ะกระตกพี่น้องนี่ปอกแปกปอกแปกอ้ยู่จ้า
ตกสมีตัวขันก้นเนี่ยอีแล้ว
อืม ทางน่ะก็พอทางพี่น้องบ่จากเว้าลายเนาะ ยันเขาฮุบ เพื่อนไปหาเฮ็ดพอว่านัดกันหกโมงครับเพื่อกับซีซี
นั่นวะ
อืม พุ่นละบาทเมื่อพุ่นละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิไปเลาะอยู่ กับนางนี่แหละจ้า
เราไม่ตายก่อน
ไม่ ซื้อตานะคะ น้อยๆนี่ๆนี่เอาเอาเด้อพี่น้องโอ้ยเพื่อจะได้เฮ็ด
เย็นไปกิน
สิ้นหนึ่งครับก็ต้องเอาเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านแม่นบ่พาวนะพี่น้อง เอาอัน เอาเกลือ
แช่ไว้
เอาเกลือมาแช่ไว้แหละมันลูบออกมันง่ายพี่น้อง แต่อันนี้เขาใส่สูตรเร่งด่วนโอ้ยสู่ชีวิตแท้ สู่ชีวิตพี่น้อง ในการถ่ายคลิป มันก็เด้อพี่น้องปรับมุมกล้องไม่เออ
ว้าย
ปรับมุมกล้องไม่ก็เด้อพี่น้องโอ้ยบ้านเมืองเลย สู่ชีวิตแฮง
อันนะ
อืมเอามุมนี้ซะเนาะพี่น้อง มันจะเห็นอันนี้แน่
อันนี้ได้อันนี้ไปให้
โอ้แบบมันมันบ่ยากแต่ดังไฟนะ
อันนี้อันนี้
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องครับอัน
มันเป็น นี่แหละอัน เอาตั้งน้ำมันน้ำมันไปสิเอาผ้าน้ำมันสิเอา
มุมกล้องก็บ่ได้พี่น้องเออบ่ได้ถือขาตั้งกล้องบ่ได้คิดว่าสิมาถ่ายคลิป พระท่านเขาอัน พระเจ้าเฮ็ดอัน คั่วเป็ดอยู่เมื่อคืนนี่สองโตพี่น้องจ้าแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะ
กำลังวุ่นกับการทำทาน
ก็ลงวุ่นวายเพิ่นพาสิมาถ่ายคลิปมันก็บ่คือเนาะพี่น้อง ซอยเวียกซอยงานเรื่อย เออเนาะเพลงนี่ก็อยากดังอยู่เด้อพี่น้อง เพลงนี่ก็อยากดังอยู่เด้อ
เนี่ย
ไปเตะปลั๊กไฟอีกแล้วพี่น้อง มีคนเตะปลั๊กไฟอีกแล้วใช่ไหม
กำลังเต้น ดีๆก็มาค้างเป็นยัง
งานวันเกิดพี่น้องเอ้ย ปีละเทื่อเจ้า เฮ็ดจังได้สนะ เอาเบิดจ้าตีนสันตีนยาวเอาเบิดนะคะ สู่ชีวิตในการถ่ายคลิปได้พี่น้อง ท่านบ่มีค่าตั้งกล้องแล้วเป็นอันยากพี่น้องเอ้ย ท่านว่าเฮาจับแล้วเฮาย่างไปนะแม่นได้อยู่ บัดเฮาอยากเฮ็ดเวียกอันโน่นนี่นั่นผัดบ่มีค่าตั้งกล้องแล้วก็คือว่า ขาดแคลนค่าไป
เก็บเส้นมาเตรียมไปอันนั้น
ฮะ
จะมาเตรียมซี่หน่อยเอา แต่อันเสียช่องซ้ำใหม่เอาพอ
บ่เฮาแบ่งออก
มันออกแล้ว
เอาเฮาตัดตัวอันนั้นเด้
จังจะมาเตี๋ยวบ่
อืมจังซั่นมักเตี๋ยวเอาน้ำลังมาพริกน้ำลังพี่น้องเอ้ย
ซื้อเอาตักซื้อถ้วยแล้วซื้ออันนี้บ่
อืม
จำซื้อถ้วยเอาเนาะ ถ้าจะกินเผ็ดก็ได้
บ่ เฮาแกงโลดแกงโลดแล้วเฮาจัง ปรุงบาดหนึ่ง
แล้วก็
จังเอาพริกลง เอาแบ่งให้เอื้อยเพิ่นก่อน คันว่ากระเพาะนะพี่น้องโอ้ยเบิ่งพังแต่ผู้ใดเว้าก็ทรมาน กินหลายก็บ่ได้กินน้อยก็บ่ได้ บ่กินก็บ่ได้ อืม
มากินกระยา
อืม พูดว่าโรคเอาแต่ใจ
เงี้ยเลย ให้ปีกไก่
เอ้าคือเงียบเลยบ่ตู้นะ
ปิ้งไก่อัน ไปซื้อมาหนึ่งเนี่ย
เขาหากะปิ้งบ่
เออมันมีซุปไปท่าอยู่ เออ
เออ ดังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
จุ่มลงแล้วเนาะ
จุ่มโล่งเลยเอาไปแต่จะอ่อน
มีแต่จุ่มใหญ่ๆอะเออ ถ้าเขาไปหานี่สิไปหาอยู่ดอนบ่
ไม่เรียกตัวไปดอนได้แต่จุ่มชะมุน
ปิ้งตำ
กับโหนอยู่
เนาะ
ปิ้งตำปนโอ้ผักแล้ว
ดีนะ นี่ล่างแล้วก็จำปิ้งเอาเลย ตามเช็ดกระเฮ็ดโป
ไม่ใช่ตาบอย่างนั้นแหละ
กับคนกันอยู่
เห็ดไข่ดอกเดียวพี่น้องภาษาผู้ไทยว่าเห็ดโป
แม่นดิน
เฮ็ดตามลุงอะไรนะ
อืม
ติดตามลงปะ
อ๋อแล้ว ที่มันเที่ยวก่อนแล้วแต่เฮ็ดตามหาคนเฮ็ดตามลุงนี่มันเห็นแล้วมันเขาได้หลายได้น้อยหมู่หนึ่งทอ
ออกลายได้ป่ะนี่
อืม
นั่นแล้ว
หมูหนึ่งละโลเป็นโล
อ๋อแบบว่าโอ้ถ้าไปเห็นแล้วเขาจะสมนเนาะ
อย่าพอรู้แล้วกันอันนี้
ไปเฮ็ดอะไรจันเบิ่งก่อน
ยังว่าเป็นแต่จะอ่อนยังว่า
ว้าว
เอ้ยกล้องเขาทางหลัง
มีจุ่มน้อย
ฮะ
กล้องดิ ถ่ายคลิป
ไป ไปไปกองก้นเลย
จ้า
ยานั่นแล้ว
จ้าจ้า
ยอดวิวมันสิขึ้นน้ำกล่องของคนนี่แหละ
เออ ยอดวิวมันสิคือน้ำกอกก้นนี่ล่ะ
บอกเอ
อืม้
ย
อืมดอกสวดสวดพี่น้องเอ้ย คือโซซิมวนแห้ง ปีละเทื่อพี่น้อง ตะกี้ว่าสิพากันกินหลายสีมื้อว่ะ
ปีมีครั้ง
เอื้อยเพิ่นบ่ให้มื้อก็เลยเนาะอยู่
พอต้องเลิกกันจัง
อืมตะกี้ว่าสิผูกแขนแล้วแล้วก็สิพากันเมื่อไปหาเฮ็ด พอแต่เช้าวะกับข้าวเอื้อ แต่ก็ไม่ได้ไป ให้สิเพิ่นไปหาสาอย่างหลอกโคกมันสิได้จักดอกพี่ดอกเอ้ย
โอ้ยอ่ะ จอบซ้อมเถอะ
มันในห้วยอันนี้นะแต่เก้านะมันออกก้อนหมู่ในห้วยอันนี้ อันหัวครัวนี่
เออเราไปเมื่อนะไปอันนั้นเมื่อกัน
แต่เก้านะออกในหัวครัวนี่ก้อนหมู่เขาจัง
ไปเอาแต่ว่าปีนี้ครับ
พากันไปหา ปีนี้นะผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงพี่น้องจ๊ะปีกานี่เฮาไปอัน เก็บเห็ดไข่ก่อนพี่น้อง แต่ปีนี้เห็ดไข่ก็ยังบ่มีวี่แววเลย แต่มันไปทางใดเบิดบ่หรือว่าเขาจูดป้าแล้วมันสิรับบ่พี่น้อง หรือว่าแนวใด หืม
แก่งมานี่ปะ
โย่ ใจมันแข็งหมดแต่ว่าอะไรลูกครับจะไปทำ
จ้าบ่แล้วเฮาสิไปถามเรา
ลงมาด้วยเนาะเอาไว้พักกิน
เป็นไรเฮ็ดนี่
น้ำมันหอย
อืม เนาะ
เอาไปเมื่อนั้นปะปะตันอันนั้น
ลูกมันไม่อันทำอะไรพวกกินได้แต่ป้าอะไรอะไรกินนะ
เออ
เอาเด็กหน่อยพอได้เขาทำเขาตื่นเหรอเขาเด็กเขากิน
เอาไว้ซะอืม
พี่ใจดีฮะคุณเนาะฮะพี่ใจเนาะ
ไก่พันธุ์เหรอ
ถ้าอะไรค่ะจะได้นึ่งอีกนะแต่อุยจะค่อยอย่างนี้เท่าไหร่
ไก่พันธุ์หรือไก่ลาด
เอออีกตัวอันนี้
นึ่งของพวกอัน
โอ้ย
ไปใจมาอยู่นะ
ไก่พันธุ์หรือไก่ลาด
แกลาดแกลาดแกลาด
ว่ามันไก่ตายห่าบ่พี่น้อง
ไปหาเพื่อเรา
ซื้อปิ้งไก่มาจ้า ตะกี้ว่า
เอามาจ้างเจ้า
อันกินเป็นเมื่อคืนนี่กับเบิร์ดอะไรพี่น้องแต่ว่า เลยเพิ่นให้ซื้อไว้ว่าเทื่อว่าหิวข้าวหิวน้ำเนาะ แม่นางนี่ก็ไปซื้อปิ้งไก่ตายห่าบ่จ้าพี่น้อง อะไร อืม
ไก่หาลำหาน้ำเฮาเนี่ย
อืม
ออกไล่หาเฮาเนี่ย
โอ้ยสอนเห็ดเลยพี่น้อง เขาคือหาได้หาดีแท้ว่าเพิ่นไปหาผักคือบ่ได้
มันไปเจาะหอย ไปดอนไปลงไป แล้วคอมันมีแค่
อืมเห็ดดอกแล้วเดี๋ยวนี้เห็ดอันเนี้ยคนไปในเห็ดดอก
เนาะ
แล้วเขาเป็นแล้วเขาเป็นไหวแล้วก่อน
แต่ว่าต้องมาดอนได้ กูไปดอนปีนั้น ชามกระตาบางใหญ่ก็จนติด
จูบบ่
จนล้นมันกำลังหุ้มหูก็
ดอกใหญ่บ่
ลุงมีแนวนี้และนี่งำงงำงวะเนี่ยนี่
เนาะ มันเป็นน้ำขี้ดินบ่หรือว่าแนวใดเป็น
เออดินมันสะ
ดินมันงามเลยเฮ็ดอันนี้ก็งามบ่ อันนั้นน่ะก็วานพุยใส่เลยนะไหน
เออ
อือ
วานซะแน่จังสิได้จะแตก บวกมันตายกับบ่ได้สิแตกคือเก่า
ปีนี้พี่น้องโอ้ยไปทางใดก็เข้าจูดป้าจ้า แฟนเจอเกิงจักสิออกหรือบ่เฮ็ดปวกนะ บอลได้กับไพ่ใหม่บอลได้กับไพ่ใหม่บ่ไพ่ใหม่ครับประทางอัน
เห็ดเฮือน
เฮ็ดเฮือนปลูกมัน อืม
หาอันนี้เด้อเออ
เด้อ
ไป
แต่ว่าปลูกมันปีนี้ถือว่าเกือบว่าคู่ลังเฮือนพี่น้อง เขาจะปลูกลายเลย หากมาเฮ็ดกันปลูกมันวังปีกายนี่แหละพี่น้องเพราะว่าราคามันปีกายนี่ก็
ปีไก่นี่ แพงเวอร์
แพงอยู่
โลเท่าไรเกาะ
ห้าพันกับประมาณ เจ็ดแปดบาท
อืม ที่แปดบาทก็เอาซ้ำได้อีกมันบ่แม่น
ซุมื้อนี้เด้อค่ะ
หัวหนึ่งมันก็สิพอโลนะ
โอ้ยซูเปอร์ได้สามบาทก็บ่ได้
<laughs>
แต่ว่าอัน
ใครได้บ่ได้โลร้อยกีบเนาะ
เขาก็เฮ็ดตัวให้อันนี้เด้
เขาปั้นกันแค่นะไปเข้าไปขายอยู่นั่น
อืม
บอลรับซื้อนำกันเลยราคาสูงอยู่ แต่เขาปั้นกันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอิหยังกันเนาะมันคือธุรกิจนั่นแหละเนาะ
นี่แน่นี่มันกำลังเห็นแตก โนเสียมคือจับอยู่นี่ นี่
เนี่ยได้กระสะอ่อนเฮ็ดพี่น้องโอ้ยเบิ่งได้กว่า ใหญ่ลีลอ
เจ้าบ่ได้อยากได้บ่บ่
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินแกงเฮ็ดน้ำเดียวเด้อพี่น้อง
อาจจะบังเสาหน่อยนึงนะ
กสิบางเช้าเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่าฝนตกจ้า เช้าแหละ
ยังนะ นี่กูไปมันได้ปกขาวแน่นี่ มีสามสี่ดอก
อืม
ไอ้ทุน
เออ
รายการหอยประชัง
ไปกันนะจ๊ะ
นี่ซื้อ
อ่า
เด้อพี่น้องเปลี่ยนมุมกล้องก่อนสักเล็กหน่อยเนาะ
นี่ แต่จะไปก้านห้อยนะไป
อืม
น้องหมูนะ
คลิปนี้ก็อยากยาวเนี่ยโอ้มุมนี้ก็ใครแต่ว่าพี่น้องอือเฮ้ย นี่จ้าวันเกิดน้องทรายใจ
น้องชายจ้า
happy birthday นะลูก ครบ อากี่ขวบลูก
ครบจะปีบ่ จะปีแล้วครับ สิบสองปี
สิบสองขวบจ้าบริบูรณ์จ้า อุดมสมบูรณ์นะคะ
หน้านี่ก็สิบสามสิบสี่ห้า
จะได้ก็ได้เอาเมียเลยพี่น้องเอ้ยข้าวเดียว
สี่สิบห้าก็ได้เมียแล้วบัดนี้
บรรลุนเฮาน่ะนะ สิบสามสิบสี่ยังปลาเปื่อยเล่นน้ำอยู่พี่น้อง
ว่าไปเล่นน้ำห้วยอันเทียนนครโพนะเราอาจจะว่า
เออ เล่นน้ำหัวแล้วก็เนาะ ม่วนพี่น้องแต่สมัยตะกี้นะมันบ่คือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ยังกับพุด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 มาใส่
กะสิเลดน้ำห้วยกันบ่
อืม แต่เก้านั้นมันบ่ได้มีหยังแต่กันบ่มีไฟฟ้าเข้ามาเลยพี่น้อง
จักน้ำห้วยจักซ้ำปะปี
อะไรก็คือว่าอุดมสมบูรณ์อ้าว อุดมสมบูรณ์จ้าแต่เก้านะไก่ป่าก็แตกอยู่สวดสวด
เอาเราแบบไปหวานนี่
เดี๋ยวนี้หายากเลยนะคะ
มันบอกต้ากันเนาะ
มะม่วงก็แซ่บบอกตอนนั้น
หืม
มะม่วงก็แซ่บ
เดี๋ยวดอไปโรงเรียนเอาอัน ซื้อรถดีมาห่อหนึ่งมาจ้ำ
โอ้ยพวกฉันน่ะไปกินอันนั้นดิ เกลือสมล้มนั่นดอกสมล้มนั่น
คือกัน ไปกินส้มมาส้มเซลไม่หยัง
เลิกโรงเรียนแล้วพากันไปกินอัน หมักสมล้มนะพี่น้อง ผู้มือก่อยเกลือมากินจ้า
มีกินมาเล็ดแมวสาบูกินนะ
มาเล็ดแมวก็กิน
มักได้แม่ก็กิน
อันนั้นก็เก่าเนาะ
แต่ว่ารุ่นสุเจ้านี่คือซื้อบริกินเลยแหละ
มากเลย เจ้าเจ้ามีแจกซ้ำแนวกินนะ
อืม
มันหายสาบสูญไปเบิดแล้ว
มันจะให้ต้นมันได้แต่ว่าเจ้ามีกิน
มันบริหายจ้าแต่พระเจ้าบริกิน
เขาไม่ได้ขายเขาเจ้ากิน
ครับพาสุเจ้ากิน คือมึงคอยนี่ผ่านมาเบิดแล้วประสบการณ์ชีวิตพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่ได้งามบ่
จะมาเท่าป่านนี้แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังโสด
แม่ชีมัน
ไม่ควรจะไหน
ที่เรื่อง
อ่ะ
ได้แซงไปนี่
ตัวลงมัน
สี่กระบอก
มันมันมันลงก็ต้อง
เอาเบิร์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้าพี่น้อง
พอกัน
เหลือแต่แกงเนาะ
เอาหมดทั้งสิ้นเลยจ้ามันอึดหิวเลยได้กับโลกับแพงโลนึงนะครับมีจากโลนึง
จังหวาน
โลละสามร้อยนะ
บ่แม่นสองโลบ่
เนาะประมาณสองโล
โลละสามร้อย
สองสามโลพุ่นแหละเบิร์ดนี่นะหกร้อยบอ
ก็สองโล
อืมประมาณ
หกร้อยบาทพี่น้องกับพ่อซื้ออยู่จ้าเพราะว่ามีแตะดอกใหญ่ๆยับไปอีลาไก่
สองโลเนาะ
เธอสิมาจอกแจกจอกแจกอยู่ตรงนี้
แล้วว่าเลี้ยวอัน เลี้ยวไปนครมูลเพราะว่างอยตะปูอยู่
อืม
แล้วว่าหางหมดส้มแล้วก็ อ้าวว่าไก่
ไก่
ดังไฟเลยเนาะ
นครมูลนะ
เออ
ใส่น่องเดี๋ยวพี่น้องเฮ้ยใส่น่องดังไฟก่อน แต่ว่า
อย่าหนังได้เท่า
ข้าเจ้าหูจักความไว้พี่น้องคู่มือนี้
ตึกขวา อืมเฮ็ดเวียกการ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็
เนาะพี่น้องที่สุดเลย บ่คือรุ่นเฮาจ้าสิบสี่สิบห้านี่โอ้ย
น้ำโห้ย
เลยน้ำห้วยแต่ละมือแต่ละเวน ไม่ได้ไปเซอ
ประมาณน้ำห้วยหมา เขากล้าอยู่กับบุที่น้ำห้วยหมาที่ก้อนหมา คือมาละงูกินจ้ำ ไม่พอ
เอาเบอร์จ้าตีนสั้นๆนี่ก็ได้ มันอืด จ้า เออนางปิดหลังใส่เออกองดากใส่อีกแล้ว
โอ้ จะลืมเทวดา พี่น้องกู
นี่พี่น้องเออกระซ้ำหนึ่งจ้า ทั้งหมดนี้หกร้อยบาททวนจะเอาเอามีดออกก็ได้แค่แคปเซอร์ก่อน
ราคาเป็นกันเองย่อมเยา
อย่าเผาเอามือออกก่อน อืม โอเคได้จ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องพี่น้องอืมอืมสอนดิ มีแต่ดอกง่ายๆ เนาะพี่น้องกะสิสีกซอยนางสะก่อนพี่น้องเอ้ย สภาพนางหนาเท่าก็ยังพอสได้อยู่พี่น้อง เนาะกะสวยกะยัง
บ่ยื้อบ่ยื้อบ่ยื้อ
บ่ได้อยู่จากนี้
บ่ยื้อบ่ยื้อบ่ยื้อ
กะสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องจักขูดตีนเฮ็ดให้เบิ่งจ้า
ไม่เมื่อยเหรอคะ
ขอบใจเบิร์ดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมซองบาทพี่น้องจ้า
ไม่เมื่อยละค่ะเพื่อแม่นายอีซอยทำได้ค่ะ
ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องฮาสิแกงเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดนะพี่น้องเนาะไปแล้วจ้า
พักใส่เอาได้นะ
สำบายดีจ้า
เยอะบัง